เอาละครับผมขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการนานาสาระเคล็ดลับรอบตัวนะครับผม อยู่กับอีกเช่นเคยนะครับกับดีเจคิมหันบ่าวช่างฟันนะครับ จากทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สองนะครับค่ายกิจศิวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมแล้วก็ ขอฝากนะครับผมกด subscribe นะครับสำหรับช่อง YouTube Channel ที่มีชื่อว่า Teddy Me เอาไว้ด้วยนะครับ รายการนานาสาระเคล็ดลับรอบตัวของเรานะครับก็จะเป็นรายการนะครับที่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายของพวกเรานะครับเพราะว่าร่างกายของเรานี้นะครับ เราก็ต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะครับจะได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม และผู้ประกอบการนะครับถ้าท่านอยากจะฝากสปอตโฆษณามาให้เราเปิดให้หรืออยากจะฝากสินค้านะครับมาให้เราโฆษณาให้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ นะครับผมโทรมาถามรายละเอียดและค่าใช้จ่ายกันได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับขอเริ่มต้นเรื่องแรกนะครับด้วยเรื่องนี้นะครับผมวิธีสังเกตปัสสาวะนะครับ สัญญาณอันตรายของโรคไตนะครับผมเราไปรับฟังกันเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่วันใดวันหนึ่งข้างหน้านะครับร่างกายของเราเนี่ยจะค่อยๆเสื่อมลงนะครับแล้วก็ต้องเผชิญกับอาการเจ็บป่วยนะครับซึ่งอย่างน้อยนะครับก็โชคดีนะฮะที่หลายๆคนนะครับ อาจจะมักมีสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อแจ้งให้เรารีบรักษาหรือว่าดูแลตัวเองโดยด่วนนะครับ แต่ก็นะครับไม่ใช่ว่าทุกโรคนะครับหรือว่าอาการป่วยทุกอย่างเนี่ย จะมีสัญญาณบอกอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ทันท่วงทีต่อการรักษานะครับโดยเฉพาะหนึ่งในอาการที่ทางการแพทย์นะครับยกให้เป็น ภัยเงียบนะครับหรือว่าฆาตกรเงียบอย่างโรคไตนะครับ ซึ่งโรคไตทั้งสองชนิดนะครับ ซึ่งทั้งสองอาการที่พบได้มากนั่นก็คือไตวายเฉียบพลันแล้วก็ไตวายเรื้อรังนะครับที่กว่าผู้ป่วยจะรู้ตัวนะครับก็จะมีประสิทธิภาพของไตก็อาจจะถดถอยไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างแก้ไขคืนมาไม่ได้นะครับด้วยความนะครับว่าเป็นอวัยวะสำคัญนะครับที่แบกรับหน้าที่กรองของเสียออกจากร่างกายนะครับจึงทำให้นะครับ เมื่อไตเนี่ยเกิดปัญหาประสิทธิภาพในการจัดการกับของเสียก็จึงลดลดลงด้วยนะครับผมโดยที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คงไม่พ้นของเหลวนะครับที่ถูกขับออกมาอย่างปัสสาวะนะครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้อยลงนะครับหรือสีที่ผิดปกตินะครับแต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับการเปลี่ยนแปลงของปัสสาวะนี้นะครับก็นับว่าเป็นจุดสังเกตบ่งบอกอาการของโรคไตได้ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับผมวิธีสังเกตปัสสาวะสัญญาณอันตรายของโรคไตนะครับผมโรคไตวายเฉียบพลันนะครับหนึ่งนะครับ ปัสสาวะนะครับ มีปริมาณที่น้อยหรือว่ามีสีที่ผิดปกติ มีสีน้ำล้างเนื้อนะครับ มักตรวจพบบ่อยเอ่อมักตรวจ พบพร้อมกับค่าความดันโลหิตที่สูงผิดปกติ สองนะครับ ปัสสาวะที่น้อยมากนะครับผมแต่ไม่มีความผิดปกตินะครับ ยกเว้นถ้าตรวจพบ เม็ดเลือดแดงแล้วก็โปรตีนไข่ขาวปนออกมาด้วยนะครับ ผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการร่วมก็คือเหนื่อยง่าย รู้สึกวิววิวหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน มีอาการบวมน้ำ หรือว่าขาดน้ำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มักมีสาเหตุมาจาก มาจากการเกิดภาวะช็อกจากการเสียน้ำหรือว่าเลือดในปริมาณที่มากนะครับ มีการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรงนะครับ ได้รับสารพิษหรือว่าผลข้างเคียงจากยานะครับ จนทำให้ไตเนี่ยมันสูญเสียการทำงานอย่างรวดเร็วนะครับ ภายในเวลาเป็นชั่วโมง เป็นวันหรือเป็นสัปดาห์นะครับ โรคไตวายเรื้อรังนะครับผม สาเหตุของโรคเกิดจากภาวะแทรกซ้อนของโรคอื่นๆนะครับ เช่นโรคไตที่เกิดจากเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคเกาต์ หรือความน่ากลัวของโรคนี้นะครับ ก็คืออาการที่ไม่แสดงความผิดปกติ จนกว่าการทำงานของไตจะลดลงนะครับ เหลือร้อยละ ยี่สิบห้า หรือ หนึ่งในสี่ ของคนปกตินะครับผม ผู้ป่วยจึงจะเริ่มมีอาการเพลีย เหนื่อยหอบ เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน ตัวบวม นะครับผม คันตามตัวนะครับ ซึ่ง หากการทำงานของไตลดลงเหลือต่ำกว่าร้อยละสิบนะครับ ผู้ป่วยก็จะมีอาการเหล่านี้แสดงออกมาอย่างชัดเจนทุกรายนะครับ พร้อมๆกับเนื้อไตนะครับ ที่ถูกทำลายไปทีละน้อย เป็นเวลาแรมเดือน แรมปีนะครับผม อาการที่สังเกตได้จากปัสสาวะนะครับผม นายแพทย์น็อตเตชะวัฒนาวรรณนานะครับผม แพทย์ผู้ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคไต โรงพยาบาลพระรามเก้า ได้ข้อมูลนะครับว่า หนึ่งนะครับ ผู้ป่วยที่มีไตวายระยะแรกนะครับผม ในตอนกลางดึกนะครับ จะมีอาจจะมีการปัสสาวะบ่อย แล้วก็จะมีสีจาง สองนะครับ จนที่สุดนะครับ เมื่อการทำงานของไตเสื่อมลงหรือว่าไตวายนะครับ ผู้ป่วยก็จะมีการปัสสาวะออกมาน้อยมากนะครับผม หากการทำงานของไตลดเหลือเพียงร้อยละยี่สิบห้านะครับ ผู้ป่วยก็จะมีอาการ นอก อาการภายนอกให้เห็นนั่นก็คือผิวหนังซีด แห้งคัน มีจ้ำเลือดเกิดขึ้นง่ายนะครับ เป็นแผลหายช้า หรืออาจจะมีผิวหนังตกสะเก็ดดำคล้ำกว่าปกตินะครับ บางรายอาจจะซูบผอมนะครับผม เนื่องจากน้ำหนักที่ลดลงนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ โรคไตบางชนิดก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยตัวบวมขาบวมรวมกับมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น ความเสียหายนะครับที่เกิดกับผู้ป่วยไตวายจะมีขึ้นทั่วร่างกายนะครับ ไม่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 ว่าจะเป็นระบบทางเดินอาหาร ระบบกระดูกที่ไตสูญเสียหน้าที่สังเคราะห์วิตามินดีนะครับ มีผลให้แคลเซียมในเลือดต่ำ เกิดภาวะกระดูกพรุนแตกหักง่าย ภูมิต้านทานโรคที่ลดต่ำลง เป็นสาเหตุนะครับให้ติดเชื้อได้ง่าย อีกทั้งอาการบวมจากโรคไตนะครับยังส่งผลกระทบให้ระบบหัวใจนะครับทำงานไม่ไหวนะครับเกิดอาการเหนื่อยง่ายหายใจลำบากความดันโลหิตสูงหรือฮอร์โมนทำงานผิดปกติหลายด้านจนส่งผลนะครับถึงการผลิตฮอร์โมนไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้าง เม็ดเลือดแดงได้น้อยลงนะครับทำให้โลหิตจางการทำงานของเกล็ดเลือดผิดปกติเป็นสาเหตุให้มีเลือดออกง่ายเลือดไหลไม่หยุดแล้วก็มีจ้ำเลือดขึ้นตามตัวได้ง่ายนะครับ โรคไตวายนั้นนะครับยังส่งผลกระทบต่อระบบประสาทสมองแล้วก็กล้ามเนื้อที่จะเกิดอาการปลายประสาทเสื่อมกับผู้ป่วยทำให้มือเท้าชากล้ามเนื้อกระตุกอ่อนแรงเป็นตะคริวและยังทำให้ขาดสมาธิไม่สามารถคิดหรือว่าจดจำได้เหมือนปกตินะครับซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการชักหมดสติหรือจนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับไม่ต่างอะไรจากการมีฆาตกรเงียบอยู่ในร่างกายนั่นเองนะครับนอกเหนือจากการสังเกตความผิดความผิดความผิดปกติจากปัสสาวะแล้วนะครับการวินิจฉัยโรคไตในปัจจุบันนะครับยังมีการพัฒนาจนตรวจสอบได้ละเอียด รู้ได้เร็วแล้วก็ช่วยได้ช่วยให้การรักษาเกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีนะครับเริ่มที่วิธีการตรวจปัสสาวะนะครับหากปัสสาวะนะครับจะมีโปรตีนไข่ขาวนะครับแล้วก็เม็ดเลือดแดงปะปนมานะครับก็คือการแสดงถึงภาวะที่ผิดปกติของไตนะครับ วิธีการตรวจสอบเลือดนะครับผม ซึ่งหากไตนะครับมีภาวะผิดปกตินะครับจะพบปริมาณของไนโตรเจนกรดยูริกแล้วก็ครีเอตินินนะครับผมที่เป็นของเสียจากกล้ามเนื้อตกค้างในเลือดสูงกว่าปกติ จากนั้นนะครับจึงนำเลือดนะครับที่ได้นะครับมาใช้ในการประเมินค่าการทำงานของไตต่อไปนะครับ วิธีตรวจอัลตราซาวด์นะครับแล้วก็การเอ็กซเรย์ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือว่า ซี ที สแกน ร่วมกับการตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการนะครับซึ่งจะทราบได้ทันทีหากเกิดความผิดปกติที่ไตหรือว่าระบบทางเดินปัสสาวะ โรคไตแต่ละประเภทนะครับย่อมมีลักษณะและอาการบ่งบอกที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่กับโรคอย่างไตวายเรื้อรังนั้นนะครับผมลักษณะอาการจะอยู่ในกลุ่มที่ซ่อนเร้นค่อยๆกำเริบโดยไม่แสดงอาการนะครับ บางครั้งแฝงมากับโรคอื่นบางครั้งตรวจพบได้โดยบังเอิญนะครับผมวิธีการที่จะรู้ทันถึงตัวโรคไตได้นี้นะครับมีแค่การหมั่นสังเกตอาการแล้วก็พบแพทย์ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โรคร้ายนี้นะครับกัดกินเนื้อไตจนมันสายเกินแก้นะครับ เรื่องที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของหมอญี่ปุ่นแนะนะครับผมชาเขียวผสมขิงนะครับลดเสี่ยงต้อหินต้อกระจก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค นะฮะ น้ำขิงแล้วก็ชาเขียวนะครับ ต่างจะเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ที่คนญี่ปุ่นนะครับ นิยมดื่มเป็นอย่างมากนะฮะ ศาสตราจารย์ คานามิ ฮิรายานากินะครับผม หัวหน้าสถาบันวิจัยอาหารและยาในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยเรื่องขิงนะฮะ ได้เขียนหนังสือแนะนำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพตานะครับ สุขภาพตานะฮะที่เสื่อมตามวัยแล้วก็ตามโรคบางชนิดให้ดีขึ้นด้วยคุณค่ายกกำลังสองของขิงและชาเขียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการดื่มชาเขียวกับขิงนะฮะ มันจะมีคุณค่าทางสารอาหารนะครับ แล้วก็จะมีสูตรในการเตรียมเครื่องดื่มขิงผสมชาเขียวได้อย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มต้นจากชาเขียวกันก่อนนะครับผม ประโยชน์ของชาเขียวนะครับ ชาเขียวนะครับจะอุดมไปด้วยสาร โพลีฟีนอลนะครับ ชื่อว่าคาเทชิน และประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคาเทชินนะครับ ก็คือสาร อี จี ซี จี นะครับ ซึ่งเป็นสารที่มีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูงนะฮะ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีนะครับ หรือว่า แอล ดี แอล นะครับ แล้วก็ยังจะไปช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกนะครับ ซึ่งจะช่วยนะครับป้องกันโรคหัวใจต้านการอักเสบต้านแบคทีเรียนะครับผม ก็ช่วยป้องกันอาการภูมิแพ้นะครับ แล้วก็โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคมะเร็ง แล้วก็ โรคสมองเสื่อมเป็นต้นนะครับผม สถาบันมะเร็งแห่งชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยได้ชักชวนนะฮะให้ คนญี่ปุ่นนะครับ มาดื่มชาเขียวนะครับ ด้วยข้อมูลว่าการดื่มชาเขียววันละ สองถึงสาม แก้วนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของ นะครับ มันก็จะช่วยใน เรื่องของการลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ จากการศึกษาในจีนก็ยังพบนะครับว่าผู้ที่ดื่มชาเขียววันละ สองถึงสาม แก้วขึ้นไปนะครับ จะมีความเสี่ยงจากการเกิดโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุจาก การ จากการสูงอายุต่ำกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง สอง เท่านะครับ อีกครั้งนะครับ จากการวิจัยในสหรัฐอเมริกายังพบว่าคนที่ดื่มชาเขียวจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต้อหินต่ำกว่าคนที่ไม่ดื่มชาเขียวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประโยชน์ของขิงนะครับ สารอาหารในขิงในน้ำขิงนะครับ จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ไปกดการสร้าง เอ จี อี นะครับผม หรือว่า Advanced Glycation End Products นะครับ ซึ่งเป็นสารที่เกิดจากการที่น้ำตาลส่วนเกินนะครับ แล้วก็โปรตีนในร่างกายนะครับ ทำปฏิกิริยารวมตัวกัน และเมื่อสาร เอ จี อี นะครับ เข้าไปจับส่วนไหนของร่างกายนะครับ ส่วนนั้นก็จะมีการเสื่อมสภาพเกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับ สารอาหารในน้ำขิงยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันและก็การบรรเทาโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวานด้วยนะครับ ส่วนประโยชน์นะครับกำลังสองของเครื่องดื่มชาเขียวผสมน้ำขิงนะครับผม ชาเขียวนะครับมีผลในการป้องกันแล้วก็การบรรเทาโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุมาจากการที่อายุเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนขิงมีประสิทธิภาพในการป้องกันแล้วก็การบรรเทาโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวาน ดังนั้นนะครับ เครื่องดื่มชาเขียวผสมน้ำขิงจึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันและก็การบรรเทาอาการต้อกระจกในผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ดี นะครับ อีกทั้งนะครับสารโชกาออนะครับในขิงจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบแล้วก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี ส่งผลให้มีสารอาหารไปเลี้ยงเส้นประสาทตาได้ดีขึ้นนะครับ จึงช่วยป้องกันโรคต้อหินในผู้สูงอายุได้นะครับ ส่วนวิธีการเตรียมเครื่องดื่มชาเขียวผสมขิงนะครับหนึ่งก็คือให้ให้คุณผู้ฟังนะครับ ล้างขิงให้สะอาดและขูดโดยใช้โดยไม่ต้องปอกเปลือกในปริมาณตามชอบนะครับสอง เติมใบชาประมาณ สาม กรัมลงไปในกาน้ำชา เติมน้ำร้อนที่อุณหภูมิประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรลงไปด้วย และรอประมาณ หนึ่ง นาที แล้วจึงเทน้ำชานะครับ ใส่แก้วผ่านตะแกรงกรองใบชา ทั้งนี้นะครับสามารถใช้ชาเขียวนะครับที่เป็นซองชาได้เช่นเดียวกัน สาม นะครับ เติมขิงขูดลงไปในชาเขียวและดื่มได้ตามชอบนะครับ โดยรสชาติของชาเขียว รสชาติของเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีรสเผ็ดเล็กน้อยนะครับ จากขิงซึ่งสร้างความสดชื่นให้แก่ร่างกายได้ดีนะครับ ทั้งนี้นะครับหากไม่ชอบขิงขูดก็ใช้การต้มขิงรวมกับน้ำน้ำร้อนนะครับ แล้วก็นำมาชง เป็นชาเขียวก็ได้นะครับผม ส่วนปริมาณการดื่มนะครับที่มีผลในการป้องกันแล้วก็การบรรเทาอาการโรคต้อเนื้อ แล้วก็ต้อกระจกนะครับ ก็คือวันละประมาณ หก แก้ว นะครับ แล้วก็ดื่มในระหว่างมื้ออาหารหรือหลังมื้ออาหารทันทีเพื่อลด ผลข้างเคียงของกาเฟอีน ซึ่งอาจจะส่งผลให้ปวดกระเพาะอาหารได้นะครับผม ซึ่งคุณหมอนะครับก็ยังบอกอีกนะครับว่าการดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้นะครับประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หรือถึง สองถึงสาม เดือนนะครับ ตามแต่บุคคลจะทำให้รู้สึก มีตาที่มองเห็นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อรักษาสุขภาพตาให้ดีเป็นนานนะครับ ก็ลองเตรียมเครื่องดื่มชาเขียวผสมขิงดูได้ นะครับผม เรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องนี้นะครับเจ็บคอแบบไหนนะครับกินยาปฏิชีวนะได้ นะฮะ การกินยาปฏิชีวนะนะครับเพื่อรักษาอาการเจ็บคอทั้งที่ไม่ได้เป็นนะครับเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่เสี่ยงที่ทำให้เกิด ปัญหาชนิด เชื้อดื้อยานะครับผมคณะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชรามาธิบดีนะครับผมมหาวิทยาลัยมหิดลได้ระบุว่าคนส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมักมีอาการเจ็บคอจากไวรัสซึ่งไม่จำเป็นต้องกิน หรือต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับหรือว่ายาต้านแบคทีเรียในการรักษาเพราะนอกจากจะไม่ส่งผลต่อการรักษาแล้วยังอาจจะทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาขึ้นมาด้วยนะครับเจ็บคอแบบไหนกินยาปฏิชีวนะได้นะครับ การเจ็บคอจากการติดเชื้อไวรัสนะครับไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะซึ่งจะมีอาการดังต่อไปนี้นะครับคอแดงทอนซิลบวมแดงพร้อมอาการร่วมที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็จะได้แก่มีไข้ต่ำๆไอน้ำมูกไหลเสียงแหบอ่อนเพลีย นะครับอาการเจ็บคอจากเชื้อไวรัสนะครับสามารถพบได้บ่อยกว่านะครับจากการเจ็บคอเพราะเป็นไข้หวัดธรรมดาควรพักผ่อนนะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอสามารถกลั้วคอด้วยน้ำเกลือนะครับเพื่อบรรเทาอาการระคายคอถ้าไอหรือมีน้ำมูกมากนะครับ อาจจะกินยาแก้แพ้หรือว่ายาแก้แพ้ หรือว่ายาแก้ไอนะครับโดยทั่วไปมักหายเอง ภายในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับผม เจ็บคอจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับอาจต้องได้รับยาปฏิชีวนะนะครับซึ่งมีอาการดังต่อไปนี้นะครับ คอแดงมีจุดหนองที่ต่อมทอนทอนซิลทอนซิลบวมแดงนะครับผม พร้อมอาการร่วมที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับได้แก่มีไข้มากกว่า สามสิบแปด สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับไม่มีอาการไอนะครับผม ต่อมน้ำเหลืองใต้ขากรรไกรหน้าบวมโตหรือว่ากดเจ็บ นะฮะอาการเจ็บคอจากเชื้อแบคทีเรียนะครับพบได้ไม่บ่อยเท่าเจ็บคอจากเชื้อไวรัสนะครับควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะครับเพื่อประเมินความจำเป็นของการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ นะครับทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยาต้านจุลิน ยาต้านจุลินจุลินชีพนะครับได้แก่ยาต้านแบคทีเรียหรือว่ายาปฏิชีวนะนะครับยาต้านไวรัสยาต้านเชื้อรายาต้านปรสิตนะครับพวกเราทุกคนนะครับสามารถลดเชื้อดื้อยาได้นะครับโดยหยุดพฤติกรรมเหล่านี้เพราะเสี่ยงทำให้เกิดการ ให้เชื้อมันดื้อยานะครับหนึ่งนะครับซื้อยาต้านจุลินชีพกินเองนะครับเช่นยาต้านแบคทีเรียหรือว่ายาปฏิชีวนะสองซื้อยาต้านจุลินชีพตามผู้อื่นสามรับประทานยาต้านจุลินชีพไม่ครบขนาดหรือระยะเวลาการรักษา สี่ ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของการรับประทานยาต้านจุลินชีพที่ถูกต้องและเหมาะสม ห้า อมยาอมนะครับที่ผสมยาฆ่าเชื้อ หก เอายาต้านจุลินชีพชนิดรับประทานมาโรยแผล เจ็ด ใช้ยาต้านจุลินชีพในปศุสัตว์นะครับดังนั้นแล้วนะครับผม หากสงสัยภาวะติดเชื้อนะครับ ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะครับ เพื่อประเมินความจำเป็นของการรักษาด้วยยาต้านจุลินชีพต่อไปนะครับ ห้ามตัดสินใจเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหานะฮะในรายการ นานาสาระเคล็ดลับรอบตัวนะครับ ก็หวังว่าคุณฟังนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยกับผมในวันนี้นะครับ ผมสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับเราก็ต้องขอฝาก YouTube Channel นะครับ ช่อง Teddy Me นะครับ ผมฝากกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุณฟังนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็ ฝากสถานีวิทยุของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับสถานีวิทยุของเราที่สองนะครับของค่ายกิจศิวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าแวะเวียนไปมาก็สามารถมาหาดีเจกิพันธ์ได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ขอกล่าวกับทุกท่านว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับผมว่าสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอง ถ้าอยากรู้ความรู้เพิ่มเติม มารับฟังรายการนานาสาระเคล็ดลับรอบตัวได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ